สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 นะคะ คลิปที่ 3 นี้นะคะก็จะเป็นคลิป สอนเนาะการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตโดยการใช้อีเมลนะคะโดยการใช้อีเมลนะ อันนี้ก็เป็นว่าง่ายๆคลิป rerun ที่ครูสอนออนไลน์กับพวกเธอไป2สัปดาห์นะคะจะแตกออกเป็นทั้งหมด3คลิปนะคะแล้วก็คลิปสุดท้ายจะเป็นคลิป ที่ยังไม่มีใครได้เรียนเลย นะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของอีเมล อีเมลเนี่ยมันเรียกสั้นๆนะคะชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการของมันเนี่ยคือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ ภาษาอังกฤษคือ Electronic Mail นะคะเป็นการบริการประเภทหนึ่งบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ มีหลากหลายผู้ให้บริการมากไม่ว่าจะเป็น Gmail Hotmail หรือ Windows Live นะคะนอกจากนี้เนี่ยตามเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเขาก็ให้บริการอีเมลของคนที่ทำงานในหน่วยงานนั้นด้วย นะคะทีนี้การส่งอีเมลเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องมีที่อยู่ของตนเองนะคะที่อยู่ของอีเมลเนี่ยเปรียบเทียบก็เหมือนกับบ้านเลขที่ของนักเรียนถ้าครูอยากจะส่งจดหมายหานักเรียนเนี่ยสิ่งแรกที่ครูจะต้องมีเนี่ยก็คือบ้านเลขที่ถูกไหมคะไม่งั้นบุรุษไปรษณีย์ไม่รู้เลยจากหน้าซองถึงเด็กชายกอไก่รักดีแต่ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหน ไม่รู้ว่าบ้านอยู่ไหนเพราะฉะนั้นเราต้องมีบ้านเลขที่ อีเมลก็เปรียบเสมือนการส่งจดหมายเหมือนกันแต่เป็นการส่งจดหมายผ่านบุรุษไปรษณีย์ที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ต นะคะทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของที่อยู่อีเมลเราก่อนเราจะเรียกว่าอีเมล address address ก็แปลว่าที่อยู่เนี่ยแหละภาษาไทยภาษาบ้านๆของเราเลยก็คือ ที่อยู่ ของผู้ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตก็คืออีเมลที่นักเรียนเรียกนั่นแหละเวลานักเรียนเอา สมัครเวลาใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่มีสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ให้ ก็สมัครอินเทอร์เน็ตเพื่อทำไม login จะได้โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้ทีนี้มาดูส่วนประกอบลูก ส่วนประกอบของอีเมลเนี่ยผู้ใช้อีเมลของเราเนี่ยนะมันจะมีอยู่ด้วยกัน2ส่วน ส่วนแรกคือชื่อประจำตัวของผู้ใช้ตรงนี้ M เดี๋ยวครูลากเส้นหน่อย ใช้ pointer แป๊บหนึ่ง นี่ m underscore ขีดล่างเรียก underscore นะคะ ถ้านักเรียนเรียกก็ขีดล่าง m ขีดล่าง ioy 007 ตรงเนี้ยแล้วแต่เราตั้งเลย เราอยากจะชื่ออะไร แต่ครูอยากจะแนะนำให้นักเรียนใช้ชื่อของตัวเอง จะได้ไม่ต้องมีอีเมลที่มันเยอะเกินไปนะคะ มันจะกลายเป็นสแปมเปล่าๆ เราจะได้ใช้ได้นานๆนะคะ ส่วนที่ 2 เปลี่ยนสีสั้นหน่อย อ่ะ ส่วนที่2 @gmail.com เป็นชื่อของผู้ให้บริการอีเมล Gmail ก็คือของ Google แต่ถ้าเป็น Hotmail ก็คือของ Microsoft ของ Windows นั่นเองนะคะ สังเกตนะลูกพิมพ์พวกนี้จะพิมพ์ติดกันหมดนะ พิมพ์ติดกันหมดเลย ไม่มีการเว้นวรรคนะคะอ่ะ นี่คือลักษณะของมัน ต่อมาเป็นขั้นตอนของการสมัครอีเมล ครั้งก่อนตอนออนไลน์นะ ครูสาธิตการสมัครออนไลน์ ให้เพื่อนๆดูแล อันนี้เดี๋ยวจะขอเป็นการเปิดหน้า PowerPoint เนาะ จะได้ชัดเจน ถ้าเราจะสมัครอีเมลของ Gmail ยกตัวอย่างเลยง่ายสุดแล้ว เพราะว่านักเรียนจะต้องเข้า Google บ่อย ครั้งแรกเลยนักเรียนต้องไปที่เว็บไซต์ของ Google นะคะ จากนั้นสังเกตตรงด้านมุมบนนี่ตรงนี้มองไม่ค่อยชัดอะเดี๋ยวนะ ไม่ค่อยชัด เดี๋ยวลบก่อน ลบลบลบเรามีอย่างลบเป็น pointer แล้วกันเนาะนี่ เห็นไหมลูก มุมขวามือเรา ต้องขวามือเรานะ ขวามือเรานี่ ขวามือเรามองไปที่จอนี่ จะมีคำว่า Gmail อยู่ ก็คลิกเลือกเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของเราไปชื่อนามสกุลอะไร และใส่ชื่อผู้ใช้เห็นไหมเมื่อกี้ที่คุณครูบอก @gmail.com เขาให้มาอยู่แล้ว อยากชื่ออะไรล่ะ ใส่ไป นี่ตรงนี้ จากนั้นต้องกำหนดรหัสผ่านด้วย ซึ่งรหัสผ่านควรจะต้องปลอดภัย สักนิดนึง ควรจะต้องผสมกันมีตัวหนังสืออักขระเนี่ยก็คือตัวอักษรนั่นแหละคำว่าอักขระนะลูกนะ ก็คือตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษ และผสมกับตัวเลข แต่ต้องจำได้เพราะว่าทุกครั้งเวลาเราจะเข้าไปเช็คอีเมลไปส่งอีเมลนะ เราจะต้องใช้รหัสผ่านนี้แหละในการเข้าไปและต้องปลอดภัย ให้คนอื่นรู้ไม่ได้นะคะ ไม่งั้นเขาจะแอบเข้าอีเมลเราหรือเอาอีเมลเราเนี่ยไปใช้ทำสิ่งที่ไม่ดีนะสำคัญ ถ้าจำไม่ได้จดนะ ควรเป็นข้อมูลที่เราจำได้ ยกเว้นขอเลย 0 0 0 0 0 1 2 3 4 5 6 7 8 อย่าตั้ง เลขเรียงๆกันอย่าตั้ง บางทีคนสุ่มแล้วไปเจอนะอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันพันกัน แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ขอย่อหน้าหน่อย มันพันกันมันพันกันอ่ะมาต่อหน้านี้ ถ้าต้องการที่นี้ เราก็เมื่อกี้นะเราก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆกรอกข้อมูลผู้ใช้ไปเรื่อยๆกรอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จ มันก็จะยืนยันซึ่งกระบวนการนั้นเนี่ยถ้าจะให้เห็นเนี่ยต้องสมัครอีเมลใหม่เลยนะคะเดี๋ยวข้ามไปเดี๋ยวเราเจอกันคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนดูอีกที ทีนี้มาถึงการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เห็นไหมเมื่อสมัครเสร็จแล้วจะมีช่องถึงใคร ส่งให้ครูใช้อีเมลครูเรื่องอะไรส่งการบ้านค่ะจากนั้นตรงนี้เห็นไหม ผม ขอส่งรายงานเห็นไหม เขียนมาและมีการแทรกไฟล์ได้ด้วยอันนี้เดี๋ยวเรา มาช่วงที่เราเจอหน้ากันเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้ดู นะคะ เห็นไหม พอเสร็จแล้วก็จะไปเรื่องของการแนบไฟล์เห็นไหมคะแนบไฟล์ส่งงานนักเรียนทำรายงานส่งคุณครูแนบภาพ ก็คลิกเลือกปุ่มแนบไฟล์กดเปิด นะลูก จากนั้นไฟล์ที่เราแนบจะเข้าไปที่อะไร มันจะขึ้นโชว์ใช่ไหม เอกสารตรงนี้ จากนั้นกดส่งค่ะ จากนั้นกดส่งเลยอีเมลก็ทำไมจะเข้าไป ทีนี้ เรื่องของการส่งข้อความทางอีเมลเดี๋ยวคุณครูจะสาธิตให้นักเรียนดู ย้ำนะลูกบางคนอาจจะแบบอ้าวหนูเรียนดูคลิปแล้วหนูไม่ได้เห็นวิธีการสมัครเลย ครูไม่อยากสมัครอีเมลมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบ สมัครไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์เดี๋ยวเรามาพร้อมๆกันแต่เพื่อนๆที่เรียนออนไลน์ไปแล้วก็จะเห็นวิธีการแล้วทีนี้เดี๋ยวครูจะสาธิต วิธีการส่งอีเมลให้เด็กๆดู ครูก็จะเปิด Google คอมขึ้นมาเห็นไหมเว็บเบราว์เซอร์ปึ๊บ เข้า Google เลย จากนั้นทางครูเนี่ยล็อกอินอยู่แล้วนะคะกดไปที่คำว่า Gmail รอสักครู่หนึ่ง เห็นไหม มีเยอะแยะเลยทีนี้เราจะส่งอีเมลทำยังไง กดตรงนี้ค่ะ เขียน รอหน่อยเน็ตช้าเน็ตกูช้ามากแป๊บหนึ่งนะลูกนะ อ่ะมาแล้วถึงใครอุ้ยขึ้นเยอะเลย ถึงใคร อ่ะถึง ขึ้นเต็มเลยเห็นไหมชื่อผู้ติดต่ออ่ะส่งถึงคุณครูทินก็ได้เรื่อง สาธิตการส่งอีเมลให้นักเรียนดู ตรงนี้เป็นเนื้อหานะคะเป็นเนื้อหาเราจะพิมพ์เนื้อหาอะไรเราพิมพ์ไป เห็นไหมทีนี้เมื่อกี้เห็นไหมที่เขาบอกว่าแนบไฟล์รูปแหละรูปคลิปนี่กระดาษตรงนี้คลิกเลยลูก อย่าหาไฟล์อะไร สักไฟล์หนึ่ง ส่งกลับ มีไหมเนี่ยกูมีรูปไหม ดูซิมีรูปไหมรูป wallpaper ส่งไป ถือว่าเป็นไฟล์เหมือนกันส่งไฟล์งานก็ได้นะคะ มันก็จะดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็คลิก ส่งเห็นไหม ส่งแล้วนะคะส่งข้อความแล้วทีนี้อยากจะดูอย่างไหนนี่ลูกอยู่กล่องนี้กล่องส่งแล้ว เห็นไหมคะ สาธิตการส่งอีเมลเห็นไหมลูกครั้งที่แล้วครูก็ส่งให้ป.5 ดูเห็นไหมตอนพวกที่เรียนออนไลน์ ตอนนี้ก็การสาธิตการส่งอีเมลนะคะก็มีเท่านี้นะคะส่วนการสมัครอีเมลใคร อยากจะสมัครเป็นของตัวเองเนี่ยเดี๋ยวเปิดเทอมใช้คำว่าเปิดอะไรเปิดเรียน เปิดเรียนเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกัน นะคะคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้เนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ